การทานยาจีนมันช่วยอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือมันจะช่วยทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น สองไปขจัดสิ่งที่อุดตันอยู่ในหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือว่าจะเป็นอของเสียอะไรก็ตามแต่ที่ไปอุดอยู่ที่หลอดเลือดเนี่ยยาจีนนะคะยาจีนบางตัวเนี่ยมันจะช่วยให้หลอดเลือดของเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นพอหลอดเลือดของเราสะอาดมากขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมียาที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วยถ้าหากว่าเลือดของเราไหลเวียนดีขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลเวียนไปถึงสมองไหลเวียนไปถึงตามแขนตามขาพวกนี้มากขึ้นได้รับการหล่อเลี้ยงอาการต่างๆก็จะลดลงนั่นเองค่ะอีกหนึ่งข้อสำคัญที่ยาจีนทำได้นะคะนั่นก็คือมันจะช่วยปรับสมดุลของการทำงานสมองเพราะว่าในคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยแล้วสมองเขาเนี่ยมีการทำงานที่ผิดปกติอะค่ะมันจะมีลักษณะของอาการแขนเกร็งขาเกร็งขาสั่นเนื่องจากว่าสารในสมองหรือว่าคลื่นไฟฟ้าในสมองเนี่ยมันทำงานผิดปกติไออาการพวกนี้ค่ะมันก็จะออกมาให้เราได้เห็นกันบางคนอยู่นิ่งๆก็อาจจะมีอาการเกร็งชักกระตุกหรือว่าอาการสั่นพวกนี้ค่ะมันเกิดจากสมองทำงานผิดปกติ แล้วยาจีนเนี่ยมันก็จะเข้าไปช่วยในการปรับสมดุลตรงนี้ทำให้อาการเกร็งชักกระตุกตรงนี้ลดลงสมองทำงานเป็นปกติมากขึ้นนั่นเองค่ะ